สวัสดีครับ วันนี้เพจรีวิวใช้จริง จะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับเคล็ดลับการทำ Shopee Social Partner ก่อนหน้านี้เรามีการสอนไปแล้วนะ ยังไม่เชิงสอนเราเหมือนแชร์ว่าการทำ Social Social Partner ของ Shopee เป็น Affiliate ที่มันได้เงินจริงๆ แล้วก็น่าจะมีเทคนิคง่ายๆเลย แล้วก็ได้ผลแบบ ได้ผลดีกว่าการทำปกติหลายเท่าอะ ในช่วงเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งนะ ในการที่จะเน้นมันเนี่ย มันทำให้ยอดพุ่งขึ้นมาแบบน่ากลัวมาก เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เดือน October เพราะมันสรุปยอดและนิ่งแล้วนะ อันนี้ครับ ดูจากหน้าจอก่อนนะ ไล่มาจากข้างบนก่อนนะ คำสั่งซื้อเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคำสั่งซื้อ <coughs> ผู้เข้าชมประมาณ สามหมื่น อัตราคำสั่งซื้อก็คือ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมาก ค่าคอมมิชชั่นที่ได้ครับนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ด บาท น่าจะเป็นเดือนที่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee Social Partner มากที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่ทำมา แล้วก็ลองดูกราฟครับ กราฟตัวเลขด้านซ้ายเนี่ย ก็คือจำนวนคำสั่งซื้อนะ ส่วนด้านล่างก็คือวันที่ bullet แต่ละอันเนี่ย มันก็คือวันที่ ถ้าเอาเมาส์ไปจิ้มก็มันก็แสดงคำสั่งซื้อ เนี่ย เช่นวันนี้ขายได้ สิบเจ็ด ชิ้น วันนี้ขายได้ ห้าสิบเอ็ด ชิ้น ซึ่งทุกคนเห็นภาพกว้างไหมว่ามันมีอะไรที่มันโดดขึ้นมา ก็คือวันเดียวได้ ห้าร้อย กว่าคำสั่งซื้อครับ มันคือ สิบ สิบ มันคือวันเลขเบิ้ลครับ มันคือวันเลขเบิ้ลนะ อันนี้คือเป็นเทคนิคง่ายๆเลย สมมุติเราทำ Affiliate ทิ้งไว้เนี่ย มันก็อาจจะมีกราฟที่มันขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติ เหมือนที่เราเห็นจากวันอื่นๆนะ <coughs> แต่วันที่โดดเนี่ย มันจะเป็นวันที่พิเศษขึ้นมาเพราะว่าคนเขาจะรอโปรโมชั่นต่างๆใน Shopee เขาอาจจะมีการค่อยๆทยอยเก็บโค้ด เก็บส่วนลดต่างๆของเขาไว้ แล้วก็มาสั่งซื้อวันนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะพุ่ง นี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเราจะต้องเตรียมตัวนะครับ ตั้งแต่ สองสาม วันเนี่ยก่อนหน้า หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะ แต่ว่าต้องไม่นานเกินนะ เดี๋ยวลูกค้ามันจะหลุดไปแล้ว ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเนี่ย เรามีสื่อไหนที่เรากำลังแชร์ Affiliate เนี่ย เราอาจจะต้องมาคอยดูมาอัปเดต แล้วก็ควรจะอัปเดตเนื้อหาให้มันเป็นปัจจุบันนะ เช่นเรากำลังจะเข้าสู่ สิบจุดสิบ เราก็ไม่ควรเอาภาพเดิม คลิปเดิมหรืออะไรแบบเดิมนะ เราควรจะเน้นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ สิบ สิบ ส่วนลด สิบ สิบ โปรโมชั่น สิบ สิบ กำลังมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสาเหตุที่ สิบ สิบ มันพุ่งไง แล้วก็ในรายละเอียดอีกที เดี๋ยวมาดูอีกทีก็ได้นะว่า เนื้อหาในคอนเทนต์มันต้องเป็นลักษณะไหน แต่บอกคร่าวๆก็คือ ปกติผมจะใช้คลิปวิดีโอนะฮะ เป็นตัวหลักเลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็แล้วแต่นะ การทำ Affiliate Shopee เนี่ย คำว่า Social Partner มันก็บอกอยู่แล้วนะ ว่าคือ Social Social เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามาจากช่อง ช่องทางเดียว เช่น Facebook อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ มันจะต้องเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือทั้ง Facebook คุณมีอะไรบ้าง คุณไล่มาเลย Facebook ไอ จี Instagram YouTube เนี่ย อ่ะ YouTube คุณอาจจะต้องมี TikTok คุณก็ขาดไม่ได้ หรือแม้แต่ ไลน์ เงี้ย ไลน์ Boom หรือการส่ง ไลน์ Podcast ที่เป็น ไลน์ โอ เอ อย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันต้องสอดประสานกัน หรือบางครั้งคุณอาจจะไปลงใน Facebook ที่ไม่ใช่แค่แฟนเพจอย่างเดียวใช่ป่ะ คุณอาจจะต้องไปเสริมใน Marketplace ด้วยอะไรเงี้ย คือมันก็จะเป็นการวางแผนนิดๆเนาะ เพราะว่าการที่คุณทำ Affiliate อะ ทำทิ้งไว้เลยก็ได้นะ แต่มันอาจจะไม่เห็นผลแตกต่างมากนักนะ ในการที่ยอด ยอดรายได้มันจะเข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดว่าขอ ขอช่วงวันหนึ่ง ขอช่วงอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ก่อนที่จะมีแคมเปญใหญ่ คุณลองมาเตรียมตัว ลองมาสร้างคอนเทนต์เพิ่มนิดเดียวเท่านั้นเอง คุณทำ Key Visual เหมือนเป็นคีย์ เป็นภาพหลักอะ ภาพหลักภาพเดียว วิดีโอหลัก วิดีโอเดียวในการสื่อสาร เช่นคุณทำคลิปขึ้นมาบอกว่า สิบ สิบ โปรส่วนลด อะไรพวกนี้ แล้วสินค้าตัวนั้นเป็นอะไร คุณก็นำเสนอออกไปเนี่ย คุณทำคลิปแค่ครั้งเดียว แต่คุณสามารถปรับไซส์ หรือแคปเป็นภาพนิ่ง หรือสื่อสารเป็น เอ่อ สื่อที่มันเหมาะกับช่องทางโซเชียลมีเดียที่คุณเอาไปลงนั้นๆน่ะ ได้เลย ก็คือ เขาเรียกว่า Key Visual เดียวใช่ป่ะ Key เรียก เรียกว่า Key Visual ไง คือภาพภาพเดียวแล้วก็กระจายออกไป เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการที่คุณทำไอเดียออกมาหนึ่ง หนึ่งอย่างเท่านั้นเอง แต่คุณแค่ adapt size มัน แล้วคุณก็กระจายออกไป ตามวันและเวลาก่อนหน้าที่เหมาะสมพอสมควรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ผล แล้วคุณก็จะได้ยอด ที่คาดไม่ถึงอะนะ ผมว่าคาดไม่ถึงกัน เฮ้ย มัน มึงทะลุขึ้นมาเยอะไปแล้ว เพราะปกติแต่ละวันเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ ยี่สิบ มาไต่ประมาณอย่างมากก็ประมาณร้อยใช่ป่ะ แต่ว่ามันยังมีควันหลงด้วยนะเห็นไหม หลังจากที่ สิบ สิบ มันผ่านไปเนี่ย วันที่ สิบเอ็ด ยอดก็ยังเยอะอยู่นะ ยังเกินร้อยอยู่นะ ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสอง ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยยี่สิบหก อ่า แล้วก็กลางเดือนก็ขึ้นเด้งขึ้นมาอีก เป็น สองร้อย กว่า เนี่ย มันก็จะเกินร้อย อ้าว แบต แบตจะหมด รีบพูดก่อน มันก็จะเกินร้อยมาอีกประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยนะเนี่ย เออ มาถึงวันที่ สิบเจ็ด ก็ยังเกินร้อยอยู่ แล้วก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกติ อ่ะ ก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกติ ก็จะอยู่ในช่วงหลักสิบนะ ไม่ถึงร้อย แล้วก็ค่อยๆ drop ลง เออ เห็นชัดเหมือนกันนะ เห็นชัดเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลอง เออ ลอง ยังไม่ได้เข้าไปดูใน ลาซาด้า เลยสารภาพ อันเนี้ย คือพอดีเห็น จริงๆทำไว้ไม่ได้ไปสังเกตมันมากมาย แต่แบบ เอ้ย เดือนนี้มันผิดสังเกตนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดือน อันนี้เดือนอะไรวะ เดือน Oct เหรอ October ถ้าเกิดเดือน November เดี๋ยวถ้ามันนิ่งแล้วเดี๋ยวมาแชร์อีกทีก็ได้ว่า ว่ามันคล้ายกันไหม อืม ว่าลักษณะของไอ้ภูเขายอดเนี่ยที่มันขึ้นมาเป็น Everest มันคือแบบ มันเป็นอย่างนี้ทุกเดือนไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเดือนก่อนหน้าเนี้ยผมอาจจะไม่ได้สังเกตหรือผมไม่ได้ทำอะไรกับมันไง แต่แค่เดือนเนี้ยผมทำอะไรบางอย่างแค่ช่วงนี้เองนะ ทั้งเดือนเราก็ทำมีคอนเทนต์แล้วก็ทิ้งมันไว้ถูกไหม แล้วแค่มาทำเพิ่มช่วงนี้เอง คำว่า affiliate เนี่ย ถามว่าเป็น passive income ไหม มันก็เหมือนเรา ผมมองว่า passive income มันคือการลงมือทำและการวางแผนนะ เหมือนเราปลูกต้นไม้ใหญ่อะ แล้วมันออก ออกดอกออกผลนะ ถามว่าเรา เราต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องนะ เช่นวางแผน ศึกษาหาข้อมูลว่าเราจะปลูกตรงไหนถูกป่ะ ดินมันเป็นยังไง ดินดีไหม สภาพอากาศน้ำมันจะขึ้นจะรอดไหม หลังจากรอดเสร็จเราก็ต้องมีช่วงบำรุงนะ ช่วงที่มันยังเป็นต้นกล้าอยู่ เราต้องบำรุงใส่ปุ๋ยยังไง กำจัดศัตรูพืช นกกันนกยังไง ก่อนที่มันจะโตเริ่มแข็งแรง แข็งแรงเราอาจจะไม่ต้องดูแลมากแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะนานๆทีจะมาเสริมอะไรที หรือจู่ๆวันหนึ่งมันแห้งเงี้ย ใบแห้งเราต้องทำยังไง เนี่ยถามว่าเป็น passive income ไหม แต่ว่ามันก็เป็น แต่ว่ามันไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะ หรือบางครั้งเราอาจจะไปตัด ตัดกิ่ง ตัดตอนมันเพื่อมาขยายพันธุ์ต่อก็ได้นึกออกป่ะ ทุกอย่างมันก็คือการทำงานนั่นแหละ ผมมองว่า Shopee Social Partner เดือนนึงได้หมื่นกว่าบาทเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงเราไม่ทำอะไรเลยนะ อันนี้ต้องเปลี่ยน mindset นิดนึง มันก็คือการลงมือทำทำงาน แต่ว่าพอทำเสร็จมันก็รันของมันไป ไอ้เนี่ยคือการที่เราทำปลูกครั้งเดียวแล้วมันยาว เนี่ยก็คือหลักที่มันอยู่ประมาณหลัก ห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย ยอดขายประมาณ ห้าสิบ มันก็น่าจะยาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าอัลกอริทึมในโซเชียลมีเดียต่างๆมันไม่เปลี่ยนแล้วทำให้คนเห็นน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย มันก็อยู่ประมาณนี้มาหลายเดือนแล้วถูกไหม แต่ไอเนี่ย มันคือการเข้าร่วมช่วงเทศกาล คือตรงนี้ อืม ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงว่าจู่ๆมันจะพุ่งขึ้นมา ไม่ได้หมายถึงว่าเขามี สิบจุดสิบ เก้าจุดเก้า แล้วจู่ๆถึงพุ่งขึ้นมา เพราะว่าเดือนก่อนหน้าผมว่าก็ยังไม่เห็นความแตกต่างชัดนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรไง แต่แค่เดือนนี้ผมทำแค่ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือดอกผล ดอกผลที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำ ผมว่าคุณก็ทำได้นะ มันไม่ได้ยาก เพราะถ้าเกิดคุณทำ affiliate คุณก็รู้อยู่แล้วในการที่จะแชร์คอนเทนต์ แชร์คลิป แล้วมันก็ค่อยๆเกิดรายได้ขึ้นมาใช่ปะ แต่ว่าช่วงเนี้ย เออ เอาหน่อย เอาหน่อย ผมว่าลองดูหน่อยว่ามันมีวิธีไหนในการเล่นกับมันได้บ้างนะ แล้วคุณก็ เออ ผมว่าคุณก็ทำได้อะ คุณก็ทำได้ ถ้าเกิดคุณทำพวก affiliate Shopee Social Partner สมัครไว้อยู่แล้วเงี้ยลองดู ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรคือมาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆช่วงนี้นะ แต่ผมคงไม่เปิดให้ดูว่าผมทำอะไรแชร์อะไร เพราะอันนั้นคุณก็ต้องไปไปศึกษาต่อเอง แล้วก็เข้าไปหาเองว่าอะไรที่มันน่ามาแชร์น่าขายดีอะไรอย่างเงี้ย คนยังสนใจมันก็ไม่ยากหรอก นึกออกไหม มันก็ดูแล้วว่าสินค้าอะไรขายดี คุณก็กดเข้าไปดูมันไม่ใช่ความลับ โอเค เพจรีวิวใช้จริงขอขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพจนะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาแชร์ต่อ เดี๋ยวคราวหน้าจะแชร์ของ ลาซาด้า เออ อันเนี้ยผมเพิ่งสังเกตว่าในเมนูมันมีเมนูคำว่าชวนเพื่อน ซึ่งในรายละเอียดเนี่ย ถ้าเกิดคุณสมัคร Shopee Social Partner แล้วใส่รหัสชวนเพื่อนของผมไปนะครับ เราก็จะได้ประโยชน์กันทั้งคู่เลย ทั้งผู้แนะนำแล้วก็ผู้ถูกถูกแนะนำ ผมก็จะได้รับโบนัส สองร้อย กว่าบาทเนี่ย ถ้าคุณทำออเดอร์ได้ สิบ ออเดอร์ภายใน สามสิบ วันที่สมัคร ก็ไม่ยากนะ เออ แล้วก็คุณก็จะได้รับโบนัส สอง ต่อ ก็คือ เลื่อนขั้นจาก Beginner เป็น Starter รับ ห้า ห้าร้อย แล้วก็ ถ้าเกิดสามารถเลื่อนขั้นจาก Beginner เป็นสูงกว่า Starter ได้ก็รับโบนัสเพิ่มสูงสุด หนึ่งหมื่น อืม จริงเหรอวะ แม่งเยอะนะเนี่ย เออ ก็ลองดูเดี๋ยวผมลองใส่รหัสของผมไว้นะ แล้วก็ตอนสมัครก็ลองเนี่ย search คำว่าสมัคร Shopee Social Partner แล้วคือเขาถามให้ใส่รหัสผู้แนะนำก็ ก็ฝากใส่ของผมไปหน่อย <laughs> ลองดูมันได้จริงไหม ผมก็ไม่รู้ได้จริงป่ะนะ เออ หรือมันจะได้ยังไง มันจะได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดหาไม่เจอเดี๋ยวผมลองแปะลิงก์การสมัคร Shopee Social Partner ไว้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าไปสมัคร ไม่เคยลองทำ แล้วก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูนะ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆดู แล้วก็ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่ะว่าไอ้รหัสแนะนำนี่มัน มันใช่อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองใส่อันนี้ดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตเดี๋ยวดูจากในคอมเมนต์ก็ได้ ถ้าเกิดผมจะอัปเดตหรือเปลี่ยนอะไรเงี้ย ผมอาจจะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะว่าต้องใส่รหัสแนะนำแบบไหน โอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจรีวิวใช้จริงด้วยนะฮะ อะไรที่มีประโยชน์แล้วก็เนี่ย หรือสร้างรายได้อะไรเงี้ย ผมก็จะมาแชร์นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมทำจริงๆ ใช้จริงๆอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองดูอ่ะ เออ ไม่แย่หรอก ครับ สวัสดีครับ